สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราพามาเก็บหอยนะคะ บรรยากาศรอบๆทะเลจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือรอบนี้ก็จะมีแต่ผู้คนนะคะเข้ามาเก็บหอยนางรมนะคะ แล้วก็หอยแมลงภู่หอยวานิลานะคะ วันนี้เป็นวันที่น้ำลดมากเลยค่ะ ทุกคนก็เลยมาทำกิจกรรมโดยการหาหอยนะคะ ลักษณะทะเลจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะดูทุกคนกำลังขมักเขม้นในการขุดหอยนะคะ อากาศวันนี้ก็ค่อนข้างร้อนนะคะ แล้วหอยที่พื้นนี่ก็จะเป็นแต่หอยนางรมนะคะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ จะซูมให้ดูนะคะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วนี้ก็จะเป็นหอยแมลงภู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอากลับไปล้างทำความสะอาด แล้วเราก็จะนึ่ง แล้วก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดทานนะคะ ซึ่งตอนนี้เคนกำลังจะลงไปขุดหอยวานิลาตัวใหญ่ๆนะคะ ที่ทะเล ส่วนหอยนางรมเคนทำการแกะไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ใน bucket สีส้ม ตั้งไว้อยู่ตรงข้างหน้าทางนู้นนะคะ คือเราจะไม่เอาลงไปทะเลนะคะ เพราะมันหนักเราจะเอาไว้ตรงนั้น พอเราหาหอยเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเอา แล้วเราก็จะกลับไปที่รถนะคะ ลักษณะบรรยากาศเป็นแบบนี้ สนุกค่ะ ทุกคนได้มาออกกำลังกายโดยการขุดนะคะ ขุดหอยหาหอยแงะหอยนะคะ จะเป็นในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูตอนต่อไป หลังจากที่เราหาหอยเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะมีหอยอะไรบ้างที่เราได้วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามตอนต่อไปนะคะ นี่นะคะ ทุกท่านที่เราไปหาหอยมาเราได้หอยแมลงภู่มาหนึ่งกระมังนะคะ แล้วก็นี่คือหอยวานิลานะคะประมาณ 80 ตัวนะคะ two limit นะคะ ก็คือ 1 คนต่อ one limit ก็คือ 40 ตัวนะคะ ฉะนั้นก็คือจะ2คนปูกับเคนก็จะได้ทั้งหมด 80 ตัวนะคะ แล้วก็อันนี้หอยแครงยักษ์นะคะ เราได้มาทั้ง 3 ชนิดนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำการนึ่งหอยแมลงภู่นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ วิธีการนึ่งหอยแมลงภู่นะคะ เพื่อนๆคะนี่คือวิธีการนึ่งหอยแมลงภู่นะคะ เราจะล้างหอยแมลงภู่นะคะแล้วก็พอล้างเสร็จแล้วเราไม่ต้องใส่น้ำในกระทะนะคะเราเอาหอยแมลงภู่ใส่ลงไปเลยนะคะแล้วเราก็เอา ใบมะกรูดกับตะไคร้นะคะใส่ไปแล้วเราก็เปิดไฟนะคะเปิดไฟแรงเลยค่ะแล้วจากนั้นเราก็จะเอาฝานะคะปิดไว้นะคะ รอจนกว่ามันจะสุกนะคะเดี๋ยวเราเอามาดูตอนที่มันสุกอีกทีหนึ่งนะคะตอนนี้ก็คือวิธีการนึ่งหอยแมลงภู่นะคะที่เราหามา เพื่อนๆคะหอยแครงยักษ์ที่นี่นะคะเวลาเราลวกออกมาหรือเราต้มออกมาแล้วลักษณะมันจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะมันไม่เหมือนหอยแครงบ้านเรา มันจะเป็นตัวแล้วมันก็จะมีเขางอกออกมาค่ะ นี่นะคะคือตัวหอยแครงยักษ์แล้ว เปลือกมันนะคะเชลมันนะคะก็จะเป็นเหมือน ฝาหอยบ้านเราอะค่ะเป็นเหมือนฝาหอยแครงบ้านเราจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะแต่ข้างในอะมันจะเป็นในลักษณะแบบนี้มันจะแตกต่างจากบ้านเรานะคะ คือมันจะมีหนวดมีเขางอกออกมาส่วนตัวมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ นี่นะคะ แต่ เวลาแต่หอยแครงที่นี่มันไม่มีเลือดนะคะ นี่ลวกแล้วเดี๋ยวจะทำการผ่าแล้วก็หั่นนะคะแล้วก็จะเอามาผัดใส่ใบโหระพาผสมกับ หอยวานิลานะคะเดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ถ่ายให้ดูในลักษณะที่ว่ามันแตกต่างกันนะคะ ข้างในหอยแครงมันจะแตกต่างกันแต่ฝาข้างนอกมันจะ ลักษณะเหมือนกัน โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราถักปรุงอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะทุกท่าน กับข้าวที่เราทำจากหอยที่เราไปหามาก็จะมีหอยแมลงภู่ นึ่งนะคะก็จะมีลักษณะแบบนี้แล้วก็ หอยแครงยักษ์เราก็จะเอามาผัดพริกเผาจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็หอยวานิลาเราเอามาผัด ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะผลงานจากที่เราไปหา มานะคะ เราก็เอามาทำกิน มันก็จะอร่อยค่ะมันจะสดมันจะหวานนะคะ วันนี้เราจะมากิน อาหารซีฟู้ดโดยเฉพาะหอยนะคะ โอเคค่ะ เราได้ทำ วิธีการ นึ่งหอยแมลงภู่แล้วก็ ทำกับข้าวออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ โอเคค่ะวิดีโอนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ